กระบวนการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยในประเทศไทย ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน พร้อมๆกับการเจริญเติบโตของเมืองใหญ่ จากเหตุดังกล่าว จึงมีการประกาศเป็นนโยบายจากภาครัฐ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง ซึ่งมีกระบวนการทำงานเพื่อแก้ปัญหาที่อยู่อาศัย ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ไม่มุ่งเน้นการพัฒนารูปแบบทางกายภาพ เพื่อตอบสนองการอยู่อาศัยเช่นในอดีตเท่านั้น หากแต่มุ่งเน้นให้ชุมชน มีการพัฒนาองค์กรชุมชนให้มีความเข้มแข็ง เพื่อแก้ปัญหาด้านต่างๆด้วยตนเอง สถาปนิกและวิศวกรชุมชน มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินงานของโครงการบ้านมั่นคง เพราะในกระบวนการก่อสร้างแต่ละขั้นตอน มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการคิด ตัดสินใจ ลงมือทำอย่างครบกระบวนการ ซึ่งในกระบวนการเหล่านี้ กลุ่มคนที่มีบทบาทสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งคือ ช่างชุมชน ซึ่งทำงานควบคู่ไปกับวิศวกรและสถาปนิก เพื่อให้งานที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางแผนไว้ กิจกรรมในการก่อสร้างบ้าน การแก้ปัญหาหน้างาน การตรวจความเรียบร้อย ซึ่งในกระบวนการเหล่านี้ต้องทำงานควบคู่ไปกับวิศวกรและสถาปนิก เพื่อให้งานที่เกิดขึ้นเป็นไปตามแบบ และทำให้คนในชุมชนเกิดการเรียนรู้การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ กระบวนการตรวจสอบและการก่อสร้างในแต่ละขั้นตอนนี้ มุ่งหวังเพื่อให้ชาวบ้านสามารถเรียนรู้เรื่องการจัดการงานก่อสร้างได้ถูกต้องตามมาตรฐานของโครงการบ้านมั่นคง ทำให้ช่างชุมชนสามารถพัฒนาและยกระดับการเรียนรู้เทคนิคงานก่อสร้าง ตลอดจนการควบคุมงานและตรวจงานก่อสร้างได้เอง อีกทั้งนำความรู้และประสบการณ์ไปช่วยเหลือพี่น้องชุมชนอื่นต่อไป